สวัสดีครับ ผมพลแสงแซ่เบ๊นะครับ กรรมการผู้อำนวยการบริษัท ROYAL PLUS จำกัดมหาชน วันนี้ผมจะมาขอทำเมนู PLUS-TAIL หรือว่าเป็น Mocktail นะฮะ ผลิตภัณฑ์ของ Plus นอกจากจะสามารถที่จะขายด้วยตัวของมันเองได้แล้วนะฮะ ตัวผลิตภัณฑ์สามารถที่จะไปผสมกับอย่างอื่น แล้วก็ต่อยอดทำเป็น ม็อกเทลได้นะครับ ผมจะมาแนะนำตัววัตถุดิบก่อนนะครับ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของ ROYAL PLUS เองครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำผลไม้รวมนะครับ ผสมแมงลัก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสับปะรดผสมแมงลักเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือสตรอเบอรี่ผสมแมงลักนะครับทำไมถึงใช้วัตถุดิบตัวนี้ เพราะว่า สาม ตัวนี้เป็นส่วนผสมที่ทำให้ดื่มแล้วสดชื่นนะครับ เมื่อผสมโซดาแล้ว แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนท็อปปิ้งที่สามารถที่จะทำให้มีความสวยงาม แล้วก็เพิ่มสีสันให้กับตัวม็อกเทลนะครับ ก็แล้วแต่จะชอบนะครับว่าอาจจะใส่เลมอนหรือว่าใส่โรสแมรี่หรือว่าจะใส่มะนาวหรือว่ามิ้นท์ก็ได้ฮะแล้วแต่นะครับ ผมขอเริ่มเลยนะครับ อันนี้คือเกลือนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มรสชาติให้กับตัว PLUS-TAIL อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ lime นะครับ ชั้นแรกสตรอเบอรี่ lime แล้วก็ต่อด้วยน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ต่อด้วยส่วนสับปะรดแมงลัก อ่าแล้วก็มีโซดา ต่อไปชั้นที่สามก็จะเป็นผลไม้รวมนะครับที่ผสมแมงลัก แล้วก็โซดานะครับ ครับ อันนี้ชั้นที่สามนะครับ แล้วก็ต่อด้วยท็อปปิ้งนะครับ เพื่อที่จะสร้างสีสันแล้วก็รสชาติที่ดีขึ้น อ่าสำเร็จแล้วครับ ผลิตภัณฑ์แมงลักนะครับ เป็นน้ำผลไม้ที่สามารถที่จะช่วยในการขับถ่ายนะครับ แล้วก็มีเรียกได้ว่ามีไฟเบอร์สูงนะครับ ตัวที่เราเลือกที่จะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ เพราะว่าเป็นที่นิยมของแต่ละประเทศนะฮะเรามอง ประเทศต่างๆเป็นเป้าหมาย แล้วก็ปรับรสชาติให้เหมาะสมกับทุกประเทศส่วนใหญ่ที่เขาต้องการ ตัว แมงลักค็อกเทลเองอ่ะเป็นตัวที่ขายดีมากในตะวันออกกลาง แล้วก็ประเทศจีนนะฮะแล้วก็มีเกาหลี ผลิตภัณฑ์แมงลักนะฮะจริงๆเราส่งออกเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าสินค้าตัวนี้มีขายในไทยด้วยนะครับ ขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือบิ๊กซีนะฮะสามารถที่จะไปหาซื้อได้ครับ